คือรัฐประหารนะครับนะมันนี่พี่โอมาพิมพ์อย่างเดียวปั่นไปมั่วนะครับนะช่องสามข่าวตอนเช้าชอบพิธาทั้งนั้นนะครับก็นะขอบคุณครับอาจารย์แป๊ะเก่งมากครับควบคุมอารมณ์ได้ดีมากก็ขอบคุณมากครับคุณนายครับก็มันเป็นผมต้องบอกมันการเป็นฝึกเรานะครับให้เรามีโอกาสที่จะคือคนของพรรคก้าวไกลก็จะไม่ไปไปเจออะไรที่มัน ผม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 ก็เห็นนะครับอย่างคุณชัยธวัฒน์นะฮะคุณพิธานะครับหรือไม่ว่าทุกคนนะครับเขาเจออะไรที่มันหนักๆแล้วเขาก็ควบคุมอารมณ์ได้นะครับเห็นไหมว่าพรรคก้าวไกลแต่ละคนอันนั้นเป็นเรื่องที่ดีนะเป็นคือมนุษย์นะคุณค่าของมนุษย์มันก็อยู่ที่เนี่ยครับเนาะคนสติมีสติใครควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่ากันคนนั้นก็เป็นผู้เจริญมากกว่าจริงไหมฮะคุณนายเนาะเพราะฉะนั้นก็แค่นั้นเองแล้วผมเองก็ไปเห็นสสพรรคก้าวไกลแต่ละคนเขาทำได้ผมก็ว่าโอเคนั่นคือเป็นเรื่องที่ดีเราก็เป็นทำให้เราอะแม้เขาจะเด็กกว่าผมนะผมก็ยังคือเมื่อก่อนผมก็ยังใจร้อนกว่านี้แต่พอได้เห็นแบบนั้นแล้วรู้วิธีวิธีคิดที่จะทำให้ใจเย็นทำให้ผมก็